เปิดจำนวนเงินที่พี่แจ็คโอนให้วีวี่เผยน้องไม่ต้องหามาคืนพี่ยกให้ทั้งหมด จากกรณีรายการ The Ghost Radio ได้ออกมาประกาศพักงานน้องวีวี่อย่างไม่มีกำหนดและด้านวีวี่ก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องถูกพักงานจาก The Ghost Radio ไปแล้วนั้น ล่าสุดนั้นในรายการสดของคืนวันที่ สาม มิถุนายน หกสิบหก พี่แจ็คได้อธิบายในรายละเอียดเพื่อชี้แจงและเป็นการเตือนภัยมิจฉาชีพโดยเผยว่าวีวี่มาหาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าขอยืมเงินไปโปะบ้านด้วยเพราะบ้านกำลังจะโดนยึดซึ่งตนเป็นห่วงน้อง และแม่น้องเคยฝากเราให้ดูแลวี่ด้วยผมเลยถามว่าเท่าไหร่น้องบอกว่าแสนหก ผมก็โอนให้เลยโดยไม่ถามอะไรผ่านไปหนึ่งชั่วโมงน้องก็เดินเข้ามาด้วยน้ำเสียสั่นเครืออีกรอบบอกว่า ก้อนแรกที่โอนไปให้ธนาคารธนาคารบอกว่าถ้าอยากให้หนูผ่อนบ้านเดือนละ สองพัน บาทเหมือนเดิมต้องโอนเพิ่มเพื่อปิดดอกเบี้ยซึ่งพี่แจ็คก็ถามว่าถ้าไม่เอาอันนี้ไปโปะต้องผ่อนเท่าไหร่น้องบอกว่า แปดพัน ผมก็เข้าใจว่ามันหนักสำหรับน้องเลยถามไปว่าต้องการเงินเท่าไหร่น้องบอกว่า สามแสน ด้วยความที่เราเป็นห่วงผมก็โอนให้น้องเลยทั้งหมด สี่แสนหกหมื่น บ้านนะตอนนั้นหนึ่งชั่วโมง จนกระทั่งช่วงเย็นวีวีได้เดินมาหาพี่แจ็คพร้อมขอคุยด้วยสองคนซึ่งน้องก็ได้เล่าให้ฟังเรื่องลงทุนตามที่เจ้าตัวได้โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ซึ่งพี่แจ็คได้ฝากเตือนทุกคนไว้ว่าจำไว้นะ ใครลากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อย่าหลงกลเด็ดขาดซึ่งวีวีบอกพี่แจ็คว่าต้องการเงินอีกหนึ่ง ก้อนเพื่อที่จะถอนเงินที่ลงไปก่อนหน้านี้ได้ซึ่งก็ได้สารภาพกับพี่แจ็คว่าเงินที่ยืมพี่แจ็คไป ก็ได้เอามาลงทุนตรงนี้หลังฟังจบพี่แจ็คก็บอกเลยว่าวี่กำลังโดนหลอก ซึ่งตอนแรกวี่ยังไม่เชื่อว่าตัวเองโดนหลอกจนฟังผมและน้องก็คิดได้พร้อมถามว่า ยอดที่ต้องการจะเอาอีกคือเท่าไหร่สรุปคือ สี่แสนเก้าหมื่น ผมก็สอนน้องไปเยอะทั้งโกรธทั้งสงสาร ทั้งเหนื่อยใจผมบอกว่าถ้าวี่เอาเรื่องนี้มาปรึกษาใครสักคนมันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่สาเหตุของการพักงานวีวีคือกฎเหล็กของทางรายการซึ่งผมตั้งเอาไว้คือ ไม่ว่าด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ทีมงานทุกคนจะไม่มีสิทธิ์ไปพูดคุยปรึกษากับแฟนรายการคนใดคนหนึ่งไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเรื่องเงินเด็ดขาดผมพูดแค่นี้พอผมยังคิดว่าทำไมต้องเป็นมึง แต่เราไม่ได้ตัดขาดกันเรายังคุยกันอยู่แต่ด้วยกฎของบริษัทเราไม่สามารถปล่อยให้ผ่านไปได้ ผมเลยต้องพักงานน้องพร้อมกราบขออภัยผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน ผมคุยกับน้องชัดเจนว่าเงิน สี่แสนหกหมื่น ไม่ต้องมาคืนพี่ผมให้ถือว่าเป็นโบนัสที่พี่ให้ ถึงเป็นเงินที่ไม่ได้เอาไปให้แต่วี่ก็จะได้ไม่ต้องดิ้นรนหามาให้พี่เป็นสิ่งที่ผมจะทำให้น้องได้ อยากให้ทุกท่านเข้าใจผมกับน้องยังคงเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม แต่น้องไม่สามารถจะทำงานอยู่ในออฟฟิศได้มันเป็นกฎเหล็กจริงๆ